สวัสดีครับทุกท่านมาต่อกันนะครับใน part ที่ แปด นะครับของ Uncharted Drake's Fortune นะครับมาสู่ใน chapter ที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้ว Gold and Bone นะครับทองคำและกระดูกนะฮะ มาน่าจะใกล้จบแล้วล่ะนะครับสำหรับเกมนี้ มีทั้งหมด ยี่สิบสอง ตอน ตอนนี้เป็นตอน ยี่สิบเอ็ด ละ ตอนนี้เราลงมาข้างใต้นะครับของโบสถ์นะฮะ เรามาดูกันว่าจะมีอะไรแถวนี้หรือเปล่า เอ้ยเดี๋ยวมีเต่าทองอันนึงเก็บมาก่อน อ่า Sapphire and Silver Mask นะครับ นี่ก็เป็นหน้ากากหน้ากากเงินนะครับที่มีตาเป็นสี sapphire เนาะอันนี้ sapphire น่าจะเป็นอ่าไพลินละมั้งอันนี้ อืมน่าจะใช่ละ น่าจะไพลิน โอเคมาถึงที่นี่ละ โอ้ man ว้าว เจอแล้วนะครับเอลโดราโดนะ บุรุษทองคำ มาละจ้าอาชะ
You two should realize by now that I plan for every contingency.
พวกคุณสองคนคงจะรู้ อยู่แก่ใจแล้วนะ ว่าผมวางแผนสำหรับทุกๆสถานการณ์
Now drop your weapons.
เอาละวางอาวุธลงได้แล้ว
Down there.
ลงไปตรงนั้น
No heroics, please.
อย่าเล่นบทฮีโร่เถอะได้โปรด
Or I will kill her.
หรือผมจะฆ่าเธอ โยนลงน้ำไปเลยจ้า
Good. Now, you'll just hang tight.
อ่า ดีละ ทีนี้ก็ รอแป๊บหนึ่งนะแต่ผมจะกลับไปหาคุณเอง
We'll be with you in a moment. It's magnificent.
นี่มันช่างงดงามเหลือเกิน
The craftsmanship.
ศิลปะการแกะ สลักแบบนี้
I've never seen anything like it.
ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เลย
That is only a shell.
นั่นเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้น
The real treasure of El Dorado
สมบัติที่แท้จริงของเอลโดราโดน่ะอยู่ข้างใน
lies inside. Open it!
เปิดมาสิ แสดงว่าไอ้นี่มันรู้นะครับมันรู้มาก่อนแล้ว แล้วเราก็รู้ได้เช่นกันนี่ไงล่ะ
My God.
พระเจ้า สมบัติแห่งนี้มีคำสาป ผู้ใดที่สูบมันเข้าไป จะมีอันเป็นไป ดูนี่นะ เฮ้อไม่ไหวแล้ว ไอ้เดวาโร ย่าแกมาหลอกใช้ฉัน เรียบร้อยจุดจบของคนโลภ ยิงทิ้งไปเลย
Adios, jefe.
ลาก่อน นะ
So little imagination.
โลภมากมันลาภหายแล้วนะ บาเจนลาเลสคืออะไรวะอ๋อโอเคขนย้าย Narvarro สิ่งนั้นมันจะทำลายทั้งอาณานิคมเลยนะคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ ฉันเป็นคนเดียวบนเกาะแห่งนี้ที่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร เอามันขึ้นไป แปลมั่วนะอันนี้แปลมั่วนะฮะ เร็วๆหน่อย
Pathetic.
พวกแกเนี่ยมันน่าสงสารจริงๆ
Scrambling around for your petty
ตามหาสมบัติแทบตายเพื่อสิ่งสิ่งนี้ เนี่ยนะ
Do you have any idea what this is worth?
นี่แกรู้ หรือเปล่าว่าเนี่ยมันมีค่ามาก แค่ไหน
To the right buyer?
ถ้าขายให้ถูกคนน่ะ ไปละ
Levantalo!
ยกมันขึ้นโอเคแปลมั่วแปลมั่วนี้ เดี๋ยวนะ เวนดิโก้มาอีกแล้วเหรอ
Hell is that?
ไม่นะ มันคืออะไรอะ วิ่งสิครับ Run for your life my friend
What are those things?
พวกนี้มันคืออะไรเนี่ย
Sully,
มันคือสเปนนาร์ดนั่นแหละ
they never left.
พวกเขาไม่เคยหนีไปได้เลย อ้าวนั่นไงมันมาแดกมึงแล้วจังหวะนี้แหละแย่งปืนโยนลงน้ำส่งแขกไปซะ
My God, if that thing gets off the island, you gotta stop them.
พระเจ้า ถ้าสิ่ง นี้ออกมาจากเกาะแห่งนี้ได้แล้วก็ เราต้อง หยุดพวกเขา
I'll cover you from here.
ฉันคุ้มกันนายตรงนี้เองแหละมาไปช่วยเอลิน่ากันครับ ลูกซองสิบหกนัดโอเคดีมากเฮ้ยเดี๋ยวอีกก่อน ข้างหน้ามันก็มีอีกตัวหนึ่งเขากูรีบไปพวก กูรีบไปกูโดดลงน้ำเลยก็ได้มา โดดลงน้ำก็ไม่ได้เหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์จะรีบไปไปโถ เร็วเข้า ยิงก่อน เปิดก่อนได้เปรียบ มึงอย่าลงบันไดช้าพวกเอ็นเนี่ยจะไปแล้วยิง ยิง ยิง ถอยไปอย่ามาเกะกะ นี่รถกระสุน เร็วๆเข้า เฮ้ยเดี๋ยวยิงไปก่อนถอยไปอย่ามาเกะกะ หวัดดีพวกอันยองอาเซโย <laughs> กระโดด เกาะถึงพอดีจ้า ลาก่อนพวก เจ <laughs> เฮ้ออึ้งตาแตกบุหรี่ตกเฮ้ย มันหนีไปได้แล้วพวก มันหนีไปได้แล้วครับท่านท่านต้องรีบไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย มันอยู่ใต้ตีนท่านเอง เกาะเนียนๆ แอบมันยิงมันยิงหลบกระสุนครับ ไอเวรเอ้ยนั่นไงถีไปล่วงเลยอ้าวยิงคนขับด้วยงานนี้ <laughs> สนุกแล้วครับ <laughs> ชิบหายแล้ว โอเคมาลงที่เรือครับ โว้ หมุนตัวลงมา ตกลงมาต้องเก็บคองอเข่า พอระเบิดไปแล้วจ้าเรียบร้อย
Oh my God.
โอ้พระเจ้าช่วย ไม่เอลีน่า อดทนไว้สุดหล่อจะมาช่วยแล้ว
Martin Lowe!
มาเตโล
Kill him!
ฆ่ามันทิ้งซะ ไม่นะ ตอนที่ยี่สิบสองแล้วครับ showdown โอเคเผด็จศึกครับงานนี้ โอ้โหมากันเพียบ ยิง ยิงไปก่อน อืมโอเค โอ้ยเนวาโร่เดี๋ยวก่อน แกตายแน่ละ ตรงนั้น เฮ้ยระเบิดยัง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  อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหถังแตกเลยเว้ยอันนี้ ถังแตกเลย ยิงเสร็จยังยิงเสร็จแล้วโอเคไปซะหนึ่งศพ สองศพ ยิง โอเค ตรงนู้นเร็ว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 ตรงนู้นเร็ว ตายโอเคสวยงาม อือหือยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอโอเคเรียบร้อยเอามันหนีไปแล้วเฮ้ยตาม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  เอ็ม ซี ลูกซองอ่ะ เอ็ม สี่ มาก่อน เอ็ม สี่ มาก่อน
Five minutes later.
อ่ะมาฟาร์มให้เรียบร้อยครับเก็บกระสุนมาเรียบร้อย ไปต่อไปต่อ เย้ยเข้า cover ก่อนมาแล้ว เกมนี้ไปให้พ้นหรอกหน้า เรียบร้อย ยิง โอเค เอ็มลุกขึ้นมาหลบก่อน มากันเพียบมากันเพียบ เออเรียบร้อย เดี๋ยวกล่องพังวันต้องรีบเปลี่ยน cover แล้ว เอ้ย cover พังเปลี่ยน cover ก่อน เอ๋มุมนี้เห็นตรงนั้นพอดีเลยนะฮะเห็นละ ยิง โอเคอ่ะมันหนีไปละ ตาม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  จำได้ว่าอย่าไปยิงไอตัวเนวาโร่นะครับอันนี้ไม่มีประโยชน์เลย ต้องยิงแค่ทหารเท่านั้น โอเค เก้าสิบหกนัดมากสุดเนาะปืนนี้ มีแค่ปืนกลเท่านั้นเอง เย้ยเดี๋ยวโอ้อือหือ เย้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาเลงมาแล้วมาเลงมาแล้ว ยิงไปอ่าโอเค กระจายกำลังเนาะ spread out เมื่อกี้ มันมาเสริมมันมาเสริม มีมาเสริม โอเคตาย ยิง อืมเต้นบีบอยไปแล้วตอนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาเลยเหรอเดี๋ยวก่อน เข้า cover เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาเลยเว้ย ยิงข้างบนก่อนสวัสดีพ่อหนุ่ม ยิงทิ้งไป เอามันหนีไปละตาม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  จะไปไหนพ้น แกหนีไม่พ้นแล้ว เดี๋ยว เอลิน่า เย้ยถังระเบิดเอือ อ้าวปืนตกงานเข้าละกูจะอะไรยิงมันนะเนี่ย
Crap, now what?
เอาไงต่อดีทีนี้ เน็ต ค่อยๆไปยิงเสร็จแล้วโอเควิ่งลบ โอ้โหพอดีเป๊ะเลยมานี่จ้าเองตัวเอสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมต่อยเข้าไป มาอ่าปืนในฝั่งนู้นโดนหม่งเฮดบัตชกกลับ ถีบออกไปด้านหลัง เดี๋ยวมันจะเอาปืนแล้ว อย่าอย่าอย่าลิอย่าลองไม่เอาสามเหลี่ยมต่อยสี่เหลี่ยมเตะ ชกเข้าไปอัปเปอร์คัต อ้าว สีมองเท่งกันเหรองานนี้ โอ้โห จิ๊บจอกจบแล้ว <laughs> เอลีน่า
Elena!
เอเลน่า
Oh, God.
โอ้พระเจ้าเอเลน่า เร็วเข้ายืนไหวไหม ฉันโอเคฉันโอเค เธอเป็นอะไรหรือเปล่า
Nate!
โอ้เนทระวัง ระวังนะ ดันฮอลงไปข้างล่าง โอเค แล้วเชือกรัดขาพอดี
Adios, asshole.
ลาก่อนนะไอโลตุส รัดขาพอดีไปพร้อมกับโลงศพด้วยจ้าเรียบร้อย อยากได้ดีนัก ไปอยู่ด้วยกันเลยไป <laughs>
Oh my.
โอ้พระเจ้า อ้าวเซเลเว่นมาพอดีเลยจ้าปลอดภัยด้วย
Ah.
Quite a day.
วันนี้สุดเหวี่ยง เลยนะ
Yeah, yeah, save the world, triumph over evil.
ใช่ ช่วยโลกใบนี้ไว้
Pretty
<laughs>
เอาชนะเหล่าร้าย
typical.
Really?
เออก็จริง
It's a shame we're leaving empty-handed, though.
แต่แย่ จังนะที่เรากลับบ้านมือเปล่าน่ะ
Oh, well,
อ๋อ ก็
you know, I,
นายรู้ไหม
I did manage to save one small thing.
ฉันก็ ยังเก็บสิ่งสิ่งหนึ่งไว้ให้นายอยู่ เฮ้ย
Here, I,
นี่ไง
I thought you might miss this.
ฉันคิดว่านายน่ะน่าจะคิดถึงเจ้าเนี่ยนะ
Thanks.
ขอบใจนะ
Yeah.
ใช่
You two got a funny idea of romantic.
เจ้าโอ้ ยซัลลี่ โรแมนติกแบบนี้มันเชยหมดแล้ว
Sully! Wow, you,
ซัลลี่
you look like hell.
มอมแมมมา จากไหนเนี่ย
You should see the other guys.
เฮ้ยคนอื่นแย่กับฉันอีก
Got us a boat.
เราได้เรือมาแล้วนะ
Uh, we already have a boat.
แต่เราก็มีเรืออยู่แล้วอ่ะนะ ใช่ลำใหญ่เลย ล่ะ
I like this one better.
ฉันว่าเรือลำนี้ดีกว่าไหมโอ้ my god ไปเก็บมาจากไหนซัลลี่
Sully, you beautiful son of a bitch!
<laughs> งดงามจริงๆเลยซัลลี่
Borrowed it off a couple of pirates who were too dead to care.
ไปขโมยมาจากโจรสลัดสองคนน่ะที่ไม่สามารถป้องกันเอาไว้ได้นะ โอ้โห เรียกว่ามีสมบัติติดไม้ติดมือกลับบ้าน จบแล้วจ้า เย้แปด part จบนะครับ ถือว่าค่อนข้างสั้น เลย
Sorry you didn't get your story.
ขอโทษนะที่ เธอไม่ได้เรื่องราวกลับ
Well, that's all right.
ไปอ่ะอ่าไม่เป็นไรหรอก
I got the other stories.
เดี๋ยวฉันก็ มีเรื่องใหม่เองแหละ
You still owe me one.
นายยังติดหนี้ฉันอยู่นะ
I'm good for it.
ฉันโอเค <laughs> เรื่องราวใหม่นั่นก็คือ เรื่องราวระหว่างเราสองคนนะครับ <laughs> จบแบบโรแมนติกนะครับ ตามสไตล์หนังบู๊ล้างผลาญ adventure นะฮะ จบแล้วครับผมสำหรับ Uncharted ภาคหนึ่งนะครับ โอ้โห เรียกว่า สนุกนะจริงๆ สนุกนะ เออ เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะมาเล่นภาคสองกันต่อนะครับ ในสัปดาห์หน้าเนาะโอเคครับผม แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในภาคสองครับผม ภาคสองรับรองว่าสนุกกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าเป็นภาคที่มีเนื้อหา มีเนื้อเรื่อง มี gameplay ที่ออกมาดีที่สุดแล้วนะครับ โอเคผมขอบคุณมากผมที่มาติดตามกันใน Game นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ผมอย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ใน YouTube นะครับ กดไลค์ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ ACETVX Official แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในภาคสองต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับทุกท่าน บ๊ายบาย